จากเยาวราชดิฉันพาไปดูบรรยากาศตรุษจีนนะคะ ที่ต่างจังหวัดกันบ้าง อย่างสุรินทร์น่ะสุรินทร์เขาบอกว่าปีนี้ก็คึกคักขึ้นพอสมควรนะคะ
อืม
มีร้านที่เอาเสื้อสีแดงมาขาย ก็ขายราคาเริ่มต้นตั้งแต่
ครับ
หนึ่งร้อย บาทขึ้นไป แต่ถ้าเป็นแบบกี่เพ้าก็จะเริ่มต้นที่ประมาณสัก สองร้อยห้าสิบ บาท ลองไปดูบรรยากาศที่นั่นกันนะคะ บริเวณตลาดเอ็กซ์โปค่ะ อยู่ข้างสถานีรถไฟสุรินทร์ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์บรรดาพ่อค้าแม่ค้าขายเสื้อผ้า ต่างก็เอาเสื้อเอากางเกงสีแดงลวดลายต่างๆออกมา โชว์ไว้หน้าร้านแบบนี้ ก็เห็นว่ามีประชาชนมาทยอยเลือกซื้อนะคะ
อืม
ทีมข่าวเราได้คุยกับแม่ค้าท่านหนึ่ง บอกว่าช่วงนี้จะมีร้านค้าเอาชุดแล้วก็เครื่องประดับที่เกี่ยวกับเทศกาลตรุษจีนมาขายกันจำนวนมาก ซึ่งคนไทยเชื้อสายจีนส่วนใหญ่ก็จะมาเลือกซื้อกันเอาไปใส่ในช่วงตรุษจีนนี่แหละทำให้ช่วงนี้เสื้อตรุษจีนขายดีเป็นพิเศษ รวมไปถึง สิ่งของอื่นๆนะคะอะไรที่เป็นโทนสีแดงก็จะขายดีไปด้วย ส่วนที่ร้านยังคงขายราคาเท่าเดิมนะคะ ไม่มีโอกาสไม่มีการฉวยโอกาส ไม่มีการขึ้นราคา อย่างเสื้อสีแดงล้วนเนี่ยก็จะเริ่มต้นที่ตัวละ หนึ่งร้อย บาท
อืม
แล้วแต่แบบแล้วแต่ผ้า ก็เป็นอีกหนึ่งช่วงที่ทำรายได้จากการขายเสื้อตรุษจีนได้เป็นอย่างดีทีเดียว
ครับ อืม ส่วนบรรยากาศที่ตลาดแม่กิมเฮง อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็คึกคักไม่แพ้กัน แต่ว่าภาพรวมเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเขาพากันปรับราคาขายสูงขึ้นจากปีที่แล้วนะครับ
อื
เนื่องจากเขาบอกว่าต้นทุนของสินค้ามันสูงขึ้น
ม
โดยเฉพาะผลไม้มงคลแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ราคาขยับตัวแพงขึ้นเกือบสองเท่า อย่างเช่น กล้วยหอมทอง หวีละ สองร้อย บาทคุณจอย
โอ้
จากปกติขายกันหวีละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทนะครับ จนบางร้านตอนนี้ไม่ติดป้ายราคา เนื่องจากผลผลิตขาดตลาด
อ๋อเหรอคะโอ้กลายเป็นกล้วยแพง
เออ เออแพงนะ
และกล้วยเป็นเป็นผลไม้ที่ต้องใช้ในการไหว้ด้วยนี่คะ
ใช่ใช่ใช่แล้วต้องสวยด้วยเนี่ยกล้วยหอมทองเนี่ยนะครับ
อืม
ขณะที่ส้มสีทอง ส้มแมนดารินอย่างเงี้ย โลละ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท จากปกติขายอยู่ที่โลละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ส้มโอขายเป็นลูกลูกละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จากเดิมขายอยู่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ขณะที่ขนมหวานก็ปรับตัวสูงขึ้นจากผลพวงของราคาน้ำตาล อย่างเช่นขนมเข่งแบบนี้นี่ขาดไม่ได้นะขนมเข่งอ่ะชิ้นละ
ค่ะ
แปด บาทก็ปรับขึ้นมา หนึ่งถึงสอง บาทนะครับ แล้วก็ยังมีการปรับขนาดให้เล็กลงด้วย คือนอกจากราคาสูงแล้วเนี่ย
อ๋อ
ขนาดก็ต้องเล็กลงด้วย
ย่อไซส์ อืม
ต้นทุนมันสูงอะนะฮะ
ค่ะ
ส่วนกลุ่มอาหารคาวราคาอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ อาจจะมีปรับขึ้นเล็กน้อย อย่างไก่สดเนี่ยเป็นตัวนะครับ โลละ เก้าสิบ บาท ไก่ต้มตัวละ สองร้อยเจ็ดสิบ บาท แล้วก็เป็ดต้มพะโล้ตัวละ สามร้อยเก้าสิบ บาท นี่ราคาปรับขึ้นเล็กน้อยนะครับ
ค่ะสลับไปสำรวจบรรยากาศที่ตลาดสดเทศบาลสอง เทศบาลเมืองอุทัยธานีนะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดค่ะ มีชาวไทยเชื้อสายจีนออกมาเลือกซื้อหมูไก่เป็ดผลไม้มงคล ขนมเข่งขนมเทียนกระดาษเงินกระดาษทอง เพื่อใช้เป็นเครื่องเซ่นไหว้บรรพบุรุษตามประเพณีในวันไหว้วันพรุ่งนี้ ราคาสินค้าต่างๆที่นี่นะคะ โดยเฉพาะพวกเครื่องเส้นไหว้เนื้อหมูเนื้อไก่ ปีนี้ไม่ได้ปรับราคาขึ้น ส่วนผลไม้มงคลตรงนี้ปรับขึ้นเฉลี่ยกิโลกรัมละ สิบ บาท เพื่อที่จะเป็นทางเลือกให้กับลูกค้า ร้านค้าต่างๆ เขาก็จะมีการจัดผลไม้มงคล ห้า อย่าง จัดเป็นชุดๆเลยค่ะ ชุดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ก็มี หรือว่าอาจแพงขึ้นมานิดนึงก็จะเป็น
อืม
สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ครับ
สามารถนำไปเป็นชุดเซ่นไหว้ได้เลย เช่นเดียวกับร้านขายของเซ่นไหว้ที่เป็นพวกกระดาษเงินกระดาษทองนะคะ ซึ่งมีราคาแพงขึ้น ทางร้านเขาก็จะจัดเป็นชุดเหมือนกัน ครบชุดในราคาไม่แพงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
บาท
อืม
ก็ย่อมเยาสำหรับใครที่อยากไหว้แต่ว่าบัดเจ็ตในกระเป๋าอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ
ครับ อืม ครับ แหมบางทีก็อิจฉาอากงอาม่าบรรพบุรุษนะ ที่หลายท่านน่าจะได้ใช้
ค่ะ
ดิจิทัลวอลเล็ตก่อนหน้าเราแล้วอะ
แล้วเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐอะหมื่นเหรียญอะ
<laughs> ใช่ไหมนะฮะ
เออ